3เหตุผลที่ทีมชาติไทยต้องชนะแคนาดาเท่านั้นห้ามแพ้เป็นอันขาดจะมีเหตุผลอะไรกันบ้างที่สำคัญวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามเจอกับทีมแคนาดานะครับในเวลา 6 โมงเย็นซึ่งก็แน่นอนครับเกมนัดนี้เป็นเกมที่สำคัญต่อทีมชาติไทยมากๆนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความหมายมั่นปั้นมือมากๆกับเกมวันนี้และ 3 สิ่งสำคัญจะมีอะไรกันบ้างวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับอย่างแรกครับแคนาดาครับเป็นคู่แข่งในการชิงอันดับโลกของเราครับแหมตอนนี้นะครับแคนาดาอยู่อันดับที่ 14 เราอยู่อันดับที่ 15 นะครับนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยวันนี้ถ้าเกิดสามารถชนะแคนาดาได้นะครับจะทะยานแทงแคนาดาเป็นอันดับที่ 14 ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้มีความสำคัญมากๆกลับกันครับถ้าทีมชาติไทยกลับแพ้แคนาดานะครับอันดับก็มีโอกาสตกลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆครับและสิ่งสำคัญอย่างที่2ครับนั่นก็คือแคนาดาเป็นคู่แข่งในการชิงตั๋วโอลิมปิกของเราครับแน่นอนแหละครับว่าโอกาสในการชิงตั๋วโอลิมปิกนั้นนะครับต้องพาทีมตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับ 10 ให้ได้ครับและแคนาดาครับอยู่ใน range ทีมที่เบียดกับไทยครับในการที่จะชิงตั๋วโอลิมปิกนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าการที่เราชนะแคนาดาในเรื่องของอันดับโลกแซงไม่พอนะครับโอกาสที่ไปโอลิมปิกก็มีมากขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นแคนาดาเราต้องชนะให้ได้นะครับและอย่างที่3ครับสิ่งสำคัญที่เราต้องชนะให้ได้ในเกมวันนี้นะครับโอ๊คมองว่าเป็นในเรื่องของขวัญและกำลังใจครับแน่นอนแหละครับว่าแคนาดาก็แพ้มาไทยก็แพ้มานะครับเกมวันนี้ถ้าทีมไหนชนะนั่นหมายความว่ากำลังใจมันจะลุกกลับมาครับเหมือนจะลงหลุมแล้วมีคนเอามือไปดึงเราขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมไหนแพ้มันหมายความว่าลงหลุมไปแล้วเนี่ยเตรียมเอาดินฝังกลบได้เลยนะครับสภาพจิตใจน่าจะย่ำแย่พอสมควรเพราะฉะนั้นมองว่าเกมวันนี้ใครเป็นผู้ชนะขวัญและกำลังใจจะ comeback กลับมาอย่างแน่นอนนะครับส่วนผู้แพ้อันนี้ต้องดูแลตัวเองเลยครับผมส่วนโอกาสที่ทีมชาติไทยจะชนะแคนาดาไหมครับอันนี้ขอย้ำอีกรอบนะครับในความคิดของโอ๊คส่วนตัวนะในความที่เป็นชาตินิยมก็แล้วกันนะครับโอ๊คคิดว่าชนะแน่นอน 3-0 แต่ถ้ามองในเวอร์ชั่นเป็นกลางโอ๊คคิดว่าเกมนี้น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่โอ๊คก็ยังมองในแง่ดีว่าแคนาดาไม่มีเจนนิเฟอร์คอร์สนะครับกัปตันทีมของเรานะครับแต่เขายังมีเกอยู่ซึ่งคนนี้เป็นคนที่อันตรายมากๆแต่ถ้าจับทุกตำแหน่งมาชนกันแล้วโอ๊คว่าทีมชาติไทยก็ยังพอเหนือกว่าในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะไปได้มองแบบเป็นกลางนะเอาชนะไปได้สัก 3-1 กันแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยก็พบกันใหม่สวัสดีครับ
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา